สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดโรงทานอยู่วัดปู่หก วัดราษฎร์เรืองสุข มาบลำบิด จังหวัดชลบุรี พ่อใหญ่วินัยลาวก็พาข้อยแหกขี้หูขี้ตาตื่นตั้งแต่ตี 4 เนาะ ไปสิอาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ประมาณตี 5 ล้อหมุน ลาวว่าใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง ออกจากบ้านค่ำมืดตื่นตา พอมาฮอดปู่หกแจ้งจ่างป่างเนาะ ไกลปานใดก็พากันมาย้อนว่าศรัทธาในเพิ่น ขนาดข้อยมาแต่เช้าๆ เด้นี่ รถก็ยังบักหลายเลย ดีแต่ว่าลานจอดรถเพิ่นบักกว้างหนึ่ง จอดรถได้เป็นพันๆ คันพุ้นละ ออกจากบ้านแต่ตี 5 มาฮอดวัดประมาณ 7 โมง พ่อใหญ่วินัยขับรถประมาณ 2 ชั่วโมงนี่ล่ะ พอมาฮอดก็ตีไฟเลี้ยวเลย พ่อใหญ่นั่นบอกว่าทำโรงทานขับไปข้างในเลยครับ ว่าซั่น ก็พากันขับเข้ามา บรรยากาศการเฮ็ดโรงทาน ขนาดข้อยมาเช้าปานนี้ก็ยังมีคนมาเช้ากว่าข้อยอยู่ ปีนี้เป็นปีแรกที่ข้อยสิมาเฮ็ดโรงทาน งานกฐินปู่หกทุกๆ ปีนะ ข้อยสิพับเหรียญมาโปรย เหรียญโปรยทานนะ ข้อยสิพับมาเป็นกระสอบเลยเด้ พอมาปีนี้แหละเวียกหลายแฮง พับนำก็บ่ทัน จักแม่นเฮ็ดอีหยังแหน่ บ่มีเวลาฮอดพับเหรียญเนาะ ข้อยก็เลยต้องมาเฮ็ดโรงทานปีนี้ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นให้ปัจจัยมานำเด้อ แบบว่าเพิ่นร่วมสมทบทุนในการเฮ็ดโรงทานในครั้งนี้นำหั้นนะ ข้อยก็ไปซื้อน้ำส้มขนมปัง แล้วก็ขนมทองม้วนของข้อย ข้อยมาเฮ็ดถุงน้อยๆ ถุงละ 100 กรัม แล้วมาแจก คนก็หลายหลายหลายคัก หลายแน่ หลายอีหลีอีหลอ คนแจกน่ะหลายกว่าคนเอาพุ้นเด้ข้อยว่า โรงทานอยู่นี่นี่ต้องหิ้วกระสอบมาเด้อพี่น้อง <laughs> ถุงกะลีน้อยๆ นี่บ่พอใด ขนาดข้อยมาแต่เช้าเนาะ ข้อยยังบ่มีโต๊ะลง โต๊ะที่เอาไว้ยืนแจกนั่นนะ ข้อยต้องรอให้โต๊ะว่าง ข้อยจั่งสิเอาขนมไปวาง ข้อยนั่งรอโต๊ะว่างก็ประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงพุ้นละ คนหลายอีหลีเด้อพี่น้อง หลายแท้หลายว่า หลายอีหลีอีหลอ นั่งรอประมาณ 1 ชั่วโมง ข้อยก็ได้ฮอดเวลาแจกแล้ว ยกลังโฟมมาวางไว้ บ่ทันได้ฮอดเฮ็ดอีหยัง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ข้อยบ่มีอีหยังสิอธิบายในช่วงเวลาอันสั้นแฮง <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก จักเร็วบ่เร็วเนาะพี่น้อง ลังแรกน่ะเป็นขนมปัง ข้อยถ่ายคลิปวิดีโอนำก็บ่ทันหยังวะ ตาย้านเอาหาย ข้อยก็พยายามบ่คิดอีหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้อยเอามาแจกนั่นเนาะ ยกลังโฟมมาวางไว้ บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่ ก็บ่ทันได้ถ่าย ส้มนี่ก็วางไว้ หยุมบ่ได้ซื่อๆ นี่ข้อยว่า หยุมบ่ได้ยังเอาสองเอาสามเนาะ <laughs> ก็แม่นอยู่เด้แหละเนาะพี่น้อง แบบว่าเฮาเอามาแจกจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาก็อยากยืนแจกนั่นแหม เฮาแบบอยากยืนแจก ยื่นให้เพิ่นทีละอันทีละอันจั่งซี้นะ บ่แม่นให้เพิ่นมาหยุมเอาของเฮาแนวนี้ ก็ไปกับพ่อใหญ่วินัยสองคน มันละบ่มีผู้ยืนคุม ความคิดข้อยกับพ่อใหญ่วินัยนั่นนะ พากันคิดมานำรถ เอาลังโฟมมาตั้ง แล้วก็เอาขึ้นมาทีละลัง ว่าแจกทีละลังนะ ข้อยมีสามลัง ลังน้ำส้ม ลังขนมปัง แล้วก็ลังทองม้วน แล้วก็เอาขาตั้งกล้องน่ะมายืนถ่ายคลิปพุ้นเด้ ความคิดข้อยพ่อใหญ่วินัยสองคนคิดมานำรถ เว้ากันมานำรถหั้นนะ บัดพอเอามาแจกที่แท้ๆ มันบ่แม่น <laughs> ความคิดข้อยพังทลายเลย บ่เป็นหยัง ปีหน้าข้อยก็สิมาแจกคือเก่า ข้อยสิวางแผนให้มันดีกว่านี้ อาจสิเป็นนำข้อยวางแผนบ่ค่อยดีก็ได้ ปีที่แล้วนะข้อยก็มาได้ แต่ว่าข้อยหั้นเฮ็ดเหรียญโปรยทานมา ข้อยบ่ได้มาแบบมาแจกแนวนี้หั้นนะ ข้อยมาเห็นพ่อใหญ่อันหนึ่งลาวแจกน้ำส้ม ก็มีคนมารุมเอาของลาวแนวนี้ล่ะ ข้อยเลยโยนน้ำส้มกระจายไปเลย ข้อยก็เพิ่งมาเจอกับตัวเองนี่ล่ะ แบบบ่ยอมเข้าแถวเอาเลยหั้นนะ ก็สิเอาไปหยังหลายแท้เนาะว่าบ่ พอแจกโรงทานแล้วข้อยก็สิมาหาปู่หกบัดนี้ เรื่องของเรื่องข้อยคิดว่าข้อยน่ะสิมาเจิมน้ำผาก แต่ว่ามื้อนี้นะเพิ่นปิด แบบว่าคนหลายแฮง หลวงปู่เพิ่นบ่ไหวหั้นนะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยบ่เปิดเจิม แต่ว่ามื้อปกติเพิ่นน่ะเปิดอยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่เปิด ข้อยก็เลยได้มารดน้ำมนต์ มีโอกาสได้ถ่ายปู่เพิ่นนิดหน่อย ปู่หกปีนี้เพิ่นน่าจะอายุ 100 ปี เพิ่นน่าจะย่างเข้า 100 ปีนี่ล่ะ ข้อยจำได้ที่หวยงวดนั้นมันออก 99 นะ ตอนนั้นลาวอายุ 99 ปี มาปีนี้ลาวน่าจะเข้า 100 ปี แต่ว่าเพิ่นยังเบิ่งแข็งแรงอยู่เนาะ ข้อยน่ะศรัทธาเพิ่น เพิ่นก็ซ่อยเรื่องการค้าการขายนี่แหละ มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาขยันนำแหละเนาะพี่น้อง ขายของดีขายของปังไปจั่งซั้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ พ่อใหญ่วินัยลาวก็สิมาปักดอกไม้ต่อยอดกฐิน 100 บาท เพิ่นก็สิให้พระมาองค์หนึ่ง ปีน่ะสิเฮ็ดกฐินมาไง สิเฮ็ดแบบประธาน แล้วก็ไปหากรรมการ แล้วก็สิได้ซองหั้นนะ ปีนี้ละบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย ก็เลยมาบูชาเอาเหรียญเพิ่น ก็ศรัทธาเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง <laughs> โรงทานมื้อนี้ก็หลายอีหลีเด้พี่น้อง นั่นน่ะก็เป็นโรงทานเด้นะ ฝั่งทางนั้นที่ข้อยแจกน่ะก็เป็นโรงทาน ฝั่งทางนี้ก็เป็นโรงทาน โรงทานหลายอีหลี คนแจกหลายกว่าคนเอา ยังว่าคนเอานั่นเอาได้เอาดี เอาจนเป็นกระสอบเนาะ พอแจกโรงทานแล้วก็มาไหว้ปู่ฮก แล้วข้อยก็สิกลับบ้านนี่ บ่ได้อยู่ฮอดแห่กฐินจ้อย เพราะว่าข้อยมีธุระสิไปส่งกระทงเพิ่นอีก แล้วก็สิไปส่งทองม้วนเพิ่นนำ ทางผ่านน่ะนะ ก็เลยถือมานำ กลับบ้านก็สิแวะไปส่ง เฮ็ดกระทงมาขายส่งจนว่าเบิดเนาะ เหลือขายปลีกแค่นิดหน่อย ขายส่งจนว่าเบิด ข้อยละย้านข้อยบ่พอขาย ข้อยก็เลยฟ้าวกลับ สิไปเอาอาหารป่าน่ะมาเฮ็ดเพิ่ม เฮ็ดเพิ่มเพื่อสิจะได้ขายปลีกหั้นนะ เอาใหม่ปีหน้าข้อยสิเฮ็ดให้มันหลายกว่านี้อีก ปีนี้ข้อยเฮ็ดประมาณ 200 อัน ปีหน้าข้อยสิเฮ็ด 500 อันเบิ่ง <laughs> ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายเนาะ คนหลายอีหลีเด้พี่น้อง รถก็หลาย คนศรัทธาเพิ่นก็หลายน่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแลนด์มาร์คใหม่เพิ่น เพิ่นกำลังสร้าง ปู่ฮกองค์บักใหญ่ ตั้งอยู่กลางน้ำเนาะ เพิ่นก็สร้างบ่ทันแล้วดอก ขี่รถผ่านนี่โดดเด่นมาแต่ไกลเลย สีขาวผุดผ่อง เว้าฮอดโรงทานอีกก่อน ข้อยสังเกตคนที่เพิ่นมาแจกก๋วยเตี๋ยว แจกข้าวปุ้น แจกยำ แจกข้าวไปจั่งซี้ แจกน้ำ แจกน้ำที่เป็นแก้วๆ หั้น สิบ่ค่อยมีคนไปต่อแถว แต่ถ้าเป็นแจกพวกที่เป็นขนม เป็นน้ำ เป็นขวด พวกที่มันยัดใส่กระสอบแล้วเก็บไปกินมื้อใหม่ได้นะ คนสิต่อแถวหลายแฮง ยายอันนั้นแฮงเอาซาเล้งมาใส่พุ้นเนาะ <laughs> ข้อยบ่ได้เว้าบาปเด้พี่น้อง ข้อยเห็นอีหลี ใส่กระสอบมัดปากยกขึ้นซาเล้งบักหลายกระสอบเนาะ ข้อยก็มานั่งคิดในใจ เขาเจ้าเอาไปขายบ่วะ เอาฮอดแต่โรงทานเด้อ ก็สิมีคนว่าให้ข้อยอีกเด้นี่ ว่าเอาของมาแจกแล้วก็เว้าแต่เรื่องโรงทานหั้นนะ <laughs> จริงๆ ข้อยก็บ่ได้คิดหยังดอกพี่น้อง แต่ข้อยก็คิดอยู่ ข้อยก็เสียเซลฟ์ไปแหน่จักหน่อยหั้นนะ เบิ่งเด้อพี่น้อง รถตามถนนนี่ก็แม่นเด้อนี่ จอดข้างทางนี่แม่นมาปู่ฮกเบิดเลย ทั้งสองข้างฟากฝั่งถนน รถหลายคนหลายอีหลี จอดห่างจากวัดสองฟากฝั่งยาวเป็นกิโลเนาะ คลิปนี้ก็สิยาวแน่เนาะ มีแต่ข้อยมาจ่ม ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย